การใช้มวลชนนำการเมืองนั้นต้องรอบคอบต้องเอาแต่สมมาพาควรอย่าให้เรื่องมันลุกลามไปจนกระทั่งเป็นความชอบธรรมให้ขบวนการแอนแอนแอนเข้ามา ทำงานอีก เรื่องราวที่ปรากฏขึ้นมันกำลังเดินไปสู่จุดนั้น นั่นคือ การใช้มวลชน นำการเมือง อย่างที่ผมได้เคยบอกไป หลายครั้งนะครับ ว่าเกมมวลชนนำการเมืองนั้น เป็นเกมที่เสี่ยง ถ้าได้ ก็ได้ทั้งหมด ถ้าเสีย ก็เสียทั้งหมด ถ้าควบคุมมวลชนได้ ก็จะเป็นประโยชน์และนำมาซึ่งชัยชนะทางการเมืองของพรรค ก้าวไกล แต่ ถ้าควบคุมมวลชนไม่ได้ เกิด การแปรผัน เกิดการเลยธง เกิดการมากการกระทำที่มากกว่าการชุมนุมที่สงบและสันติ ผู้ที่จะเสียหายนี่ นอกจากประเทศประชาชนแล้วนะครับพรรคก้าวไกล ก็ต้องเตรียมรับสถานการณ์นี้ด้วยเพราะกระแสมันจะตีกลับ ต้องระมัดระวังนะครับ กระแสตีกลับพอกระแสตีกลับเมื่อไหร่ มันก็จะเข้าไปสู่เกมที่เขากำลังวางไว้ นั่นก็คือการพิจารณา คดี ในเรื่องที่พรรค ก้าวไกลไปแก้ มีนโยบายแก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองซึ่งเข้าข่ายว่า เป็นการล้มล้างการปกครอง มันจะทำให้กระบวนการการพิจารณา ในศาลรัฐธรรมนูญนั้น เต็มไปด้วยเรื่องอารมณ์ เพราะข้างนอกก็ประท้วง ข้างในก็จะต้องการจัดการให้เบ็ดเสร็จก็นึกย้อนไปครับย้อนไปถึง พรรคพลังประชาชน อารมณ์ล้วนๆนะ ยุบพลังประชาชนยุบพรรคชาติไทยยุบ พรรคมัชฌิมา ย้อนหลังไปหลายปีหน่อยครับปีสองพันห้าร้อย ห้าสิบเอ็ด ท่านทั้งหลายครับ นี่คือต้องฝากไว้กับ ก้าวไกลว่าการใช้มวลชนนำการเมืองนั้นต้องรอบคอบ ต้องรอบคอบนะครับ ต้องเอาแต่สมมาพาควร เอาแต่สมมาพาควร เอาที่สามารถควบคุม เอาที่สามารถคอนโทรลได้ อย่าให้เรื่องมัน ลุกลามไปจนกระทั่งเป็นความชอบธรรม ให้มีการเปิดประตูเปิดหน้าต่าง ให้ขบวนการแอนแอนแอน เข้ามา ทำงานอีกครั้งหนึ่ง นี่แหละครับ ที่ผมต้องเตือนสติไว้ ดังนั้นวันนี้อยากจะบอกพี่น้องที่เชียร์คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับ ในความคิดผมนะ การไปด่าทอการไปด้อยค่าสมาชิกวุฒิสภานั้นเนี่ย มันก็สะใจเราอยู่นะครับ เพราะเราก็มันก็สมควรถูกด่าล่ะบางคนในสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยสวบางคนมันก็สมควรแล้วจะต้องถูกด่า แต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่ง ตอนนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย วางมือทางการเมืองแล้ว นั่นหมายความว่าเชือกที่สนตะพายอยู่ปลายจมูกของ วุฒิสมาชิกทั้งหลายเนี่ยไม่มีคนจูงนะครับ แต่ก็ยังไปไม่เป็น ถึงไม่มีคนจูงแต่ก็ยังไปไม่เป็นออกจากคอกไม่เป็นเพราะ ประสบการณ์ต่างๆนานาที่เกิดขึ้นในอดีตนั้น จะออกจากคอกได้ก็ต้องมีคนจูงไป ดังนั้นเนี่ย จึงอยากให้กองเชียร์ของคุณพิธา หรือแม้กระทั่งกองเชียร์ที่ต้องการให้เกิดรัฐบาลในขั้วประชาธิปไตย ได้ส่ง ความรู้สึก ได้ส่ง หัวใจที่เป็นกัลยาณมิตร ได้ส่งวาจาที่เป็นมัทุรสวาจา ให้กับเหล่าวุฒิสมาชิกทั้งหลายนะครับว่า ถึงเวลาแล้ว ที่พวกท่าน จะต้องคำนึงถึงเจตนารมณ์ของพี่น้องประชาชน และสิ่งที่พวกท่านจะทำ มันจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ และต้องย้ำว่า เมื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้ทิ้งเชือก ไม่ต้องจูงเชือกแล้วนี่ มันก็เหมือนกับอิสระ ที่เราพี่น้อง สมาชิก วุฒิสภาทั้งหลายนี่ ได้รับอิสรภาพ เมื่อมีอิสรภาพ ความคิดก็ต้องคิดอย่างรอบคอบคิดอย่างมีสติ อยากให้ท่านสมาชิกวุฒิสภาทุกท่าน ท่านได้คำนึงถึง คนส่วนใหญ่ของประเทศ ว่าวันนี้เราต้องการจะเดินไปข้างหน้า และคนที่จะเปิดประตูให้พี่น้องประชาชนเดินไปข้างหน้าสู่ความ เจริญอย่างวัฒนาถาวรได้ก็คือพี่น้องที่เป็นสมาชิกวุฒิสภา เราคนไทยด้วยกันครับ พูดคุยกันได้ เราคนไทยด้วยกันร่วมมือกันได้ วันนี้ผู้บงการผู้จูงจมูกท่าน วางมือทางการเมืองแล้ว ท่านเป็นอิสระแล้วและท่านจงใช้อิสระของท่าน ใช้เสรีภาพของท่าน ใช้มโนสำนึกของท่าน ได้พิจารณาอย่างละเอียดถี่ถ้วนว่า เมื่อพี่น้องประชาชนมากกว่า ยี่สิบห้า ล้านคนเขาได้แสดงเจตนารมณ์ชัดเจนว่าเขาต้องการรัฐบาล จากพรรคการเมืองไม่ว่าจะเป็นพรรคก้าวไกลพรรคเพื่อไทยพรรคไทยสร้างไทยพรรคประชาชาติและอีก สองสาม พรรค รวมกันแปดพรรคเขาอยากให้บุคคลเหล่านี้ มาทำหน้าที่เป็นรัฐบาล ดังนั้น การส่งเสริม ให้ รัฐบาลของประชาชนโดยประชาชนเกิดขึ้นมันก็จะเป็นประโยชน์ต่อประชาชน คนไทยทั้งชาติ ท่านทั้งหลายครับเราควรจะเรียกร้องสมาชิกวุฒิสภากันตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป การด่าทอกันการด้อยค่ากันนั้นไม่มีประโยชน์ครับในสถานการณ์นี้ ใครจะอยากจะแจกกล้วยใครจะกล่าวหาว่าสวไปกินกล้วยก็ไม่มีประโยชน์ครับ ถ้ากินแล้วยังมีจิตสำนึกก็กินไปครับแต่จิตสำนึกอยู่กับประชาชนเนี่ย เราไม่วิตก ไม่วิตกกังวลหากจิตสำนึกของเหล่าสมาชิกวุฒิสภาทั้งหลายยึดมั่นในเจตนารมณ์ของพี่น้องประชาชน ไม่มีกล้วยหวีใด ไม่มีผลประโยชน์ใดๆจะมาเปลี่ยนแปลงเจตนารมณ์อันบริสุทธิ์ของเหล่าสมาชิกวุฒิสภาเหล่านั้นได้ เราต้องเชื่อมั่นเขาอย่างนี้ ดังนั้นจึงต้องเรียกร้องให้ทุกคนนะครับว่าวันนี้ ถึงเวลาที่จะต้องให้กำลังใจสมาชิกวุฒิสภา ให้เขาทั้งหลายได้มายืนอยู่ในแนวทางเดียวกับที่พี่น้องประชาชน ส่วนมากในประเทศนี้ยืนอยู่